สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่กับพาพี่พน้องนะคะ มาชมบรรยากาศในตลาดคือเก่าเด้อค่ะเด้อนะคะ เออ เอาใจยี่เบา <laughs> จ่ายกัน จ่ายเงินเอาเอาแบ่งใจดีกว่าใช่ค่ะ
เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะคะ
เออ ค่ะเบิ่งบ่มีมือเด้อ ขอบคุณค่ะเอ้ยสิเหียใส่เนาะเอาถุงใส่ให้ได้เบียงเอาใส่ถุงให้ได้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะ
เอาค่ะ
จ้ะ
เออ ใส่ถุงหน่อยๆให้ได้
นี่
<laughs> นี่แหละค่ะ ค่ะสวยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีทั้งหมูหมูมีทั้งเนื้อเลยจ้าเด้อนะคะ อยู่อำเภอวาปีปทุมเฮานี่เองค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มาจากไสคะนี่แม่ค่ะ
อำเภอจตุค่ะ ตำบลอีง่องนะคะขอบคุณค่ะ
ป้า โอ้ ขอบคุณค่ะ เบิ่งแม่ค่ะ มาจากจตุพุ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะตำบลอีง่องค่ะนะโอ้ขนาดไกลปานใดเพิ่นยังมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บอกเลยว่าสองฝั่งทางนะคะมีแม่ค้าแม่ขายเต็มเลยจ้าพี่น้องค่ะนะคะเวลาสิพาย่างชมจักหน้อยค่ะแล้วจังสิย่างกลับขึ้นมาเอารถนะคะ นี่เด้อพี่น้องค่ะ ไปเอากินพร้อม อืม แขวนไว้ตรงนั้นแหละ อันนี้จะเป็นปลาเด้อค่ะเด้อจะเป็นปลานะ ปลาสวยงามเด้อจ้ะ
ยังไงนี่มันเป็นนะคะกัน
นี่ค่ะพี่น้องค่ะยายหลานบอกเลยว่าบ้านเฮานะคะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็เป็นหน้าหนาวแล้วเด้อค่ะทุกคนก็ย่างจับจ่ายใช้สอยนะคะพี่น้องค่ะส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะใส่แบบคนละครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ คนละครึ่งก็มีคนละเต็มก็มีนะคะพี่น้องค่ะแล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ผู้ลงทะเบียนใดเนาะก็จังยายหลานก็ลงบ่ทันได้อยู่เด้อค่ะเด้อนะคะ ลงยังไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็บอกว่าดีบ่สำหรับคนที่เอ่อ หาเช้ากินค่ำนะคะพี่น้องคะก็ถือว่าดีอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหยังจั่งว่าดีเนาะค่ะเนาะ มันก็ดีแบบใส่ใจคนละครึ่ง คนละครึ่งอันนั้นก็คนละครึ่งอันนี้ก็คนละครึ่งมันก็ดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ยายหลานย่างเด้อยายหลานบ่ได้ขี่รถนะคะพี่น้องค่ะ เป็นโอ้เป็นตาแซ่บอีหลีนะคะพี่น้องค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ มันคือเฮ็ดดีแท้ล่ะเฮ้ยพี่น้องค่ะ น่ากินค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะร้อนๆเลยจ้านะคะโดยไอเดียของแต่ละคนเนาะบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อันนี้ข้าวแต๋นจ้ะพี่น้องค่ะข้าวแต๋นแซ่บๆเลยเด้อนี่ กำลังทำสดๆเลยจ้านะคะข้าวแต๋นกรอบๆ ใหม่ๆกรอบๆเลยจ้า นี่แซ่บๆนะคะข้าวโพดคั่วด้วย ว้ายอันนี้ก็คั้นใหม่ๆสดๆเลยจ้าน้ำอ้อยคั้นนะจ้า เอ้ยยายหลานก็เอา เอาจักขวดนะคะ
เป็นขวดบ่ครับ
เอาขวดละจักบาทนั่น
ขวดละสิบบาทอันนี้คั้นสดอันนี้แช่เย็นเอาไหน
อ๋อเอาเอาซะคั้นสดก็ได้จ้ะ แช่เย็นก็มีคือกันวะ แซ่บๆเลยจ้าปึ๊บ นี่แหละค่ะคั้นสดนะคะ
ใส่ถุงบ่ครับ
จ้ะ
ใส่บ่ ใส่ถุงบ่
ใส่บ่ใส่มันสิกินได้เบิ่งในเปียงมือ <laughs> เดี๋ยว ยี่สิบบาทแม่นบ่ค่ะ
สิบบาทขวดละสิบบาท
สิบบาทโอเค เดี๋ยว ต้องช้าๆจักหน่อยเร็วบ่ได้ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจ้าขวดละสิบบาทเด้อจ้าคั้นสดนะคะ ยายหลานต้องย่างช้าๆค่ะเพราะว่ายายหลานย่างถือเอ่อโทรศัพท์อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งอันนี้บ่ได้ผสมหยังเด้อค่ะเด้อนี่น้ำอ้อยเอ่อเขาเอิ้นอ้อยหยังก็อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์เนาะ หยังก็ เออพุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องคะหวานๆเลยจ้ะจุ้ยๆเลยนี่ พอดีพอดีก็มาพ้อเลากำลังคั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดพี่น้องจ๋าผู้ใดอยากมาชิมก็มาชิมได้เด้อค่ะอยู่ตลาดอำเภอวาปีค่ะ หวานๆนะคะหวานซุแนวจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> บ่แม่นต่างแต่แนวกินจ้ะ พู้นล่ะไปยันฮอด ของอยู่ของกินนี่ล่ะค่ะนี่นะคะเบิ่ง ขนมข่าขนมไข่หงส์จ้าแซ่บๆเลยเบิ่งมักแนวใดก็เลือกเอา หาเอาละจ้ะพี่น้องค่ะเบิ่ง ก๋วยเตี๋ยวนะคะแซ่บๆเลยค่ะ มีทั้งของอยู่ของกินมีทั้งของใช้ของสอยจ้ะพี่น้องค่ะอู้สามมัดห้าสิบบาทต้นหอมจ้ะพี่น้องค่ะสามมัดห้าสิบบาทไก่น้อยสวยๆพร้อม อืม ไก่น้อยสวยๆพร้อมจ้า ผักกาดผักชีอู้ยายเอาไปปลูก ซื้อไปให้ยายรอบบังหันแหมปลูกงามงาม ตอนนี้กำลังขึ้นแหม โอ้ของอยู่ของกินจ้ะพี่น้องค่ะข้าวเม่าข้าวเม่าทอดนะคะ นี่จ้ะโอ้ของแซ่บค่ะถังแตกถังแตกค่ะพี่น้องค่ะ ปลาขาโอ้ยยายหลาน
มันบ่บ่ไหวแม่เอานั่นล่ะสามพันยี่สิบมันเรียกตัวพวกไอ้ไอ้
ยายหลานก็สิได้
เฮ็ดยากเฮ็ดยากเฮ็ดยาก
แบบว่าอันนี้มาแม่มันเอาจะมาขายอยู่นี่แม่
ข่อยบ่เอาเลยมันค่าค่ายร้อยร้อยหนึ่งมือหนึ่งจังใด
เนี่ย ข้อยว่า <laughs>
ไปเหยียบอันนั้นอยู่หั่นน่ะ
นี่จ้าพี่น้องค่ะของอยู่ของกินทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะอืม ยายหลานก็อยากได้อันนี้แล้ว เบิ่งเบิ่งที่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดนึ่งให้พร้อมเด้อค่ะเด้อนะคะนึ่งให้พร้อม โอ้ไก่ ไก่น่ากินอยู่เด้อเนี่ยไก่อบไก่อบไก่อบ โอ้คืออยากได้แท้ ไก่อบสมุนไพรค่ะพี่น้องค่ะหกสิบบาท ก็น่ากินอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืมเนื้อค่ะเนื้อวัวสดๆเลยจ้ะทางนี้ อันนี้ถ้ายางถ้ายางชมโดยเฉพาะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โลละยี่สิบห้าบาทสี่โลร้อยเด้อค่ะ ก็สิได้เอาอันนี้แล้ว
เป๊ะเลย
เอามา
บวยหนึ่งพอหนึ่ง
เฮ้ยจะมันเป๊ะค่ะกูบาทกูพันโล
โลหนึ่งพอดีเลย
เนาะ
บ่เติมบ่เติม
โพดโพ
เดี๋ยวก็ไปเอากุ้งทั้งนั้นอีก
ลดลดให้ละเด้
เป๊ะคักเป๊ะแน่นี่แหม
สองโลร้อยเลยโลเดียวหกสิบ
โลเดียวหกสิบสองโลร้อย
เออใบมันก็สิกินบ่นั่น
วันนี้ทอน
กินคาบเดียว
เอา คืออยากได้อยู่ เอาให้จักเอาให้จักสองโลเนี่ยค่ะมันคือน้อยๆแต่ละหือ
มันมีตั้งใส่นี่พี่
อืม น้อยๆน้อยเข้มมันกินยากแต่ว่า โอ๊ยบ่เอาดอกเอาอันนี้ดีกว่า
โลละหกสิบ อันนี้สองเอาเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่ง โอ้ยอย่าออกเถอะยังเอาออกอยู่แหม แซ่บแซ่บ
อันนี้ร้อยเงินสด
มันพอสี่โลบ่ล่ะ
ได้สี่โลเลย
เอา อาจ้าพี่น้องคะยายหลานก็จะพาอุ้ยไปเอาอันไปเอาอันนี้ก่อนจ้าพี่น้องคะบักส้มก่อนค่ะ นี่จ้าเอาส้มบักส้มก่อนโอ้ย
โลละห้าไอ้สองถุงห้าสิบบาทสองโลห้าสิบบาทเลยพี่ ถ้ายกลังลังละร้อยหนึ่ง ได้เนื้อหกโล
คือสิให้หลายแท้ ลังละร้อยติ
ลังละร้อยพี่ได้เนื้อหกโล
อ๋อเดี๋ยวมันต้องเอารถมาใส่เอาขี้คันยัง
โลยี่สิบห้าแม่ถ้าถุงนี้ถุงละสองโลห้าสิบบาท ถ้ายกลังลังละร้อยแม่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
ได้เนื้อหกโล
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวมาเอาเด้อ
เลือกเอาลังปะ
ค่ะ
เอาเท่าไหร่ดีครับ
เอาลังหนึ่งอะแหละ
สแกนมาเลย
เดี๋ยวอันนี้วางก่อนนะเดี๋ยวจะเอารถมาใส่เด้อ เอามันช้าเด้อแป๊บนึง
ครับ
ค่ะสวยๆเลยค่ะ โอ้อยากได้อยากได้เอาอันนี้น้ำโลนึงเนี่ย
นะเอารถนึงเนาะ
จ้า
พี่ครับ ยกยกนี้หลัง
สวยมากค่ะพี่น้องค่ะ สวยๆสดๆเลย
อันนี้เจ็ดสิบบาทได้ไหมคะเราแค่หกสิบ
เอาได้ได้
อันนี้เจ็ดสิบบาท ร้อยเดียวเลย
เป็นร้อยเป็นร้อยเจ็ดสิบนะ
เท่าไหร่คะ ร้อยเจ็ดสิบ
จ้าเอาเอาว่างไว้น้ำกันนะค่ะเดี๋ยวสิมาเอา เดี๋ยวจะเอารถน้อยมาเอา
องุ่นเลยจ้าหกสิบบาทหวานหวานสวยๆเลย
ดูค่ะ
ไรออนหวานหวานเลยพี่หกสิบบาท
งามๆเลยจ้า ร้อยเมื่อกี้จักบาทก่อน
เจ็ดสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาทครับ
หกสิบบาทสวยๆจ้า
ถ้ายกลังลังละร้อยแม่
จ้า ร้อยเจ็ดสิบนะคะไปแล้วเด้อขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาเอาค่ะ
ถ้ายกลังให้ลังละร้อยแม่ได้เนื้อหกโล
จะเอาซ้ำนี่ก่อนค่ะทางคุณว่าไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวกลับคืนก่อนค่ะพี่น้องค่ะอ่าโอเค กลับคืนยางทางพี่ค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ้าเบิ่งหน่วยกล้วยเบิ่งหน่วยกล้วย สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะหน่วยใหญ่คักเฮ้ย
สวยนี่ร้อยเดียวเพิ่มอีกสี่สิบบาท ใส่ยี่ห้อ
มีตั้งแต่แนวอยู่แนวกินค่ะพี่น้องค่ะเสื้อผ้าหน้าแพรเต็มเลยเนาะค่ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะอยากได้หยังมีเบิดทุกแนวค่ะอยู่อำเภอวาปีเฮานะคะเป็นตลาดนัดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะยายหลานไปไสไปไสก็ไปพ้อตั้งแต่ตลาดนัดเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะแต่แนวอยู่แนวกินนะคะพี่น้องค่ะหม้องหั้นก็แนวกินหม้องนี้ก็แนวกินจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ ก็บ่ค่อยกินเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็อยากย่างเนาะค่ะเนาะย่าง อืม ขึ้นละร้อย
เป็นไงอยู่ครับ อร่อยกามได้
บ่มีตาบ่ได้บ่มีติ
อันเรียบเลยบ่ครับ
อืม
บ่มีครับมีแต่แบบ
อันนี้ก็ร้อยคือกันล่ะติ
ครับร้อยเอ็ด
โอ้ยบ่อยากได้มีดตา โอ้ยบ่เอาดอกอัน มักแหมมักอันจั่งซี้แหม โอ้ยคันบ่มีตาสิไค
งามอยู่ครับขาดี
เอาคือให้เบิ่งแหน่ มีจักผืนเนี่ยอันซี้
ไล่นี่บ่ครับ
มีจักผืนลายสีเนี่ยเอาเน้นสีเนี่ย
สีนี่ สีเดียวนี่บ่ครับ
เออ
ได้เป็นลายอื่นได้บ่ครับ
เออมันเป็นแนวใดล่ะ เอาเบิ่ง เอาจั่งซี้คันมันบ่มีบ่เป็นหยัง ถ้าแบบบ่มีลายมีบ่อยู่หม้องใดคือกันอยู่หม้องเก่าอยู่โกดังอยู่หยังอยู่เรือนอยู่หยังมีบ่ แล้ว เน้นสีนี้เอ่อลายหยังก็ได้แต่สีนี้มีบ่อยู่บ้าน
อยู่บ้านบ่ครับ
เออ
บ่มีครับ
โอ๊ยอยากได้สีนี้แหม
จักผืนครับ
เอา เอาจักห้าผืนจั่งซี้แหม
เอาลายเดียวกันได้บ่ครับ สีเดียวกันนี่แต่ว่าสีเดียวกันลายเดียวกัน ได้บ่ ห้าผืน
โอ้ยอยากได้ บ่อยากได้ผ้าจั่งซี้อยากได้ผ้าจั่งซี้
นี่แม่ ก็จังซี่ล่ะนี่แบบนี้ห้าผืนได้บ่
เออ เออลองเบิ่งดูมันมีบ่
อะไรครับ
หมายถึงงวดหน้าเดะ รอบหน้าจั่งเอามาให้ได้บ่เพราะว่าตคันมันบ่พอคือบ่อยาก อยากเอาอยากได้ทีเดียวจั่งซี้แหม
เอามือนี่พ่อเอาบ่
เอา สีนี้ติ
ครับแบบนี้ห้าผืน
อืม เขาเอิ้นสีหยังนี่
สีน้ำตาล
เออสีน้ำตาลนี่ล่ะเอาสี
เอาแบบนี้ห้าผืน
แต่อันนี้มันคือจั่งสีอ่อนรึสีแก่วะ มัน เฮ้ย มันมอก แสดงว่าผ้าบ่ได้อยู่นี่แม่นบ่อยู่หม้องอื่นแม่นบ่
อยู่รถนี่แหละครับ
โอเค
คันเดียวก็ได้เลยนี่ห้าผืน
แต่
แบบนี้
เออเอาไปเอามาจัก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาสามผืนเด้อ
เออเอาสามผืน
เอาสามผืน
สีเดียวกัน เออแบบนี้ได้สีนี่ไล่เดียวกันสามผืน
เออ
เอามือสองคนเลย
เอาสีน้ำตาลล้วนเลย
เอาสีนี่แหละครับ
นะสีน้ำตาลล้วน อันผ้าหมู่นั้นบ่เอา
แม่นครับ
ฮะรถจอดอยู่ไสล่ะบัด เอาจ้าพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับยายหลานเนาะค่ะเนาะขอให้พี่น้องนะคะสุขสุขคนเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ